เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วที่เราจัดงานแบบนี้กันค่ะบอย
ครับผมปีนี้ก็ปีที่3ครับผมปีที่3ครับ
ปีที่สาม ค่ะ
เออเออรูปแบบงานก็ยังเหมือนเดิมนะ
ผมก็ เหมือนเดิมเหมือนเดิมก็หลักๆเราก็เหมือนกับเป็นประเพณีของงานวันเกิดของเราสองคนครับ
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ก็มีขายเสื้อเพื่อนำเงินเนี่ยไปร่วมทำบุญด้วยกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นว่าวันนี้เสื้อเยอะกว่าทุกปีไหมคะ
ใช่ครับปีแรกเราทำกันประมาณ 3ไม่ถึงฮะ
ใช่ค่ะ ห้า เอาปีแรกประมาณ300 ตัวค่ะ
300-400ตัวแล้วก็ไม่พอปีที่แล้วก็เพิ่มเป็น500ก็ยังไม่พอครับปีนี้ก็เลยทำ1,000ตัวครับผม
500 ค่ะ ใช่เพราะกลัวคนที่มางานแล้วไม่ได้เสื้อกลับไปค่ะก็เลยทำเผื่อไว้ดีกว่า
ใช่เพราะว่าคือ อย่างปีที่แล้วอะครับขายในงานได้500แล้วก็พอเปิดรับขายออนไลน์ในอีเมลทีหลังอะขายได้อีกประมาณ2,000ตัวก็เลยทำเผื่อไว้เลยครับยังไงเดี๋ยวก็เหลือได้ขายต่อแน่นอนอะไรเงี้ย
อืม
เรียกว่าแฟนคลับเยอะขึ้นทุกปีหรือเปล่า
ค่ะ
เออ
ก็ไม่อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าก็คือ
นี่ก็ 400-500คนนะคะ
ครับผมครับผม
ค่ะใช่ค่ะ
ฮะ
ก็มาจาก
ต่อจากนี้เดี๋ยวจะมีกิจกรรม fan meeting ด้วย
ก
fan meeting ก็คือวันนี้เลยครับผมก็คือเดี๋ยวก็มีเล่นเกมมีอะไรกันนิดๆหน่อยๆครับผมฮะ
็ ค่ะ ใช่มีของรางวัลให้กับแฟนคลับอืม
ใช่ใช่
อืมทำไมถึงเลือกมาที่นี่เป็นเพราะว่าเป็นปีที่สองแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผมก็ที่มาที่นี่ก็คือหนึ่งก็คือเป็นสถานที่ที่ผมกับวันใหม่เจอกันที่นี่ด้วยครั้งแรกนะครับผมแล้วก็
อืม ค่ะ
เรารู้สึกว่าที่นี่ก็สถานที่ก็ค่อนข้างอำนวยด้วยนะครับแบบว่าเพียงพอต่อรองรับผู้คนด้วยเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะ ใช่
เวลาเราทำบุญกันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มี แบ่งทำบุญที่นี่ด้วยแต่ว่าเราก็แบ่งกระจายไปที่อื่นด้วยครับผม
ค่ะ ไปที่อื่นด้วยใช่
อ๋อไม่ใช่ทั้งหมดใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ
อ่ะวันเกิดปีนี้
อ่ะ
เออเอาเอาเลย
ไม่เกิดใกล้กันเลย20 กับ22มีอะไร
เออ
ค่ะ
ครับผม
เซอร์ไพรส์กันบ้างคะทั้งคู่เลย
อ๋อ มีก็ไม่ได้ว่าเป็นเซอร์ไพรส์กี้ก่อน
ค่ะก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์ก็ไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์
ฮะกี้
ให้อะไรเขา
ไหมอ่ะเซอร์ไพรส์ไหม
ก็ผมก็เฉยๆ แต่ก็คือเขาซื้อเสื้อฟุตบอลให้ผมฮะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งถามว่าชอบไหมผมก็ชอบ
อืม
แล้วก็ ใช่ก็
ทีมอะไรอ่ะ
ทีมบาร์เซโลนา
FC บาร์เซโลนา
บาร์เซโลนาอ่า
ใช่ครับผมก็
ค่ะ
กี้อาจจะเซอร์ไพรส์กว่าผมนิดนึงเพราะว่าผมก็ไม่มีทั้งของให้แล้วก็ไม่ไปงานวันเกิดนางด้วย
เซอร์ไพรส์กว่า
มีแต่ส่ง Happy Birthday มาส่งเป็นแบบวิดีโอ Happy Birthday เราง่วงละเราไปแล้วนะ
แล้วกี้ก็ให้ยังไงตอนให้ของขวัญ
อ๋อเขาก็ฝากไว้ที่แม่ครับพอดีว่าวันเกิดวันนั้น เจอกันเพราะว่าทำงานใกล้กันแล้วก็ไปทานข้าวด้วยกันทางที่บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มากกี้ก็เลยฝากของวันเกิดไว้ที่แม่แต่บอกว่าให้เปิดหลังเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่บอยมี plan จะซื้ออะไรให้มากกี้ไหมคะ
เออเดี๋ยวคิดดูก่อนครับผมก็คือต้องซื้ออะครับเพราะถ้าไม่ซื้อเขาก็ต้องทวงครับ
ใช่ค่ะ ไม่มีเป็นพิเศษแต่ทวงตลอดว่าต้องได้นะของขวัญเพราะว่าเขาบอกว่าไม่มีหนูบอกไม่จริงไม่มีไม่ได้เขาบอกจริงๆไม่มี
มีอยากได้อะไรไหมขอเขาเลยไหม
ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษค่ะแล้วแต่เลยค่ะ
ครับผมอะไรที่ขอไม่ได้อยู่แล้วครับผม
อ่ะใช่
แล้วซื้ออะไรให้ตัวเองกันบ้างไหมปีนี้
อะไรที่ขอมักจะไม่ได้
ซื้อให้ตัวเอง
ของกี้ไม่มีอะค่ะ
ใช่เหรอ
เอ้ยไม่มีจริง
ไม่ความจริงคือผมว่า สำหรับผมเองนะเวลาวันเกิดก็ไม่ได้ว่าจะซื้อของให้ตัวเองเป็นของขวัญวันเกิดหรือว่าอะไรแต่ว่าถ้าซื้อของ
<laughs> อ่ะ
มันก็แบบไม่ได้ว่าเอามาเชื่อมโยงกับวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยก็ครับผม
ใช่ก็แล้วแต่ว่าช่วงไหนที่
มีกำลังทรัพย์เพียงพอแล้วอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วแฟนคลับเป็นไงคะแฟนคลับแบบเชียร์เชียร์จิ้นจิ้นเจิ้นเจิ้นเปิ้ลเปิ้ล
ฮะ
เอออโศกทั้งคู่ล่ะตอน
ครับผม
เออใช่เออ
นี้น่ะ กระแสมันแรงขึ้นน
ก็
เราก็
ะ
มี
เชียร์เราก็เชียร์
คนก็จับตามองกันว่าตกลงจะอะไรพัฒนาไหม
คือถ้าถามผมผมก็เข้าใจนะที่ทุกคนแบบจับตามองอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าแบบเราก็ สนิทกันมากแล้วก็แบบจิ้นจากในละครมาด้วยแล้วพอทุกต่างคนต่างโสดก็แบบ
ค่ะ ใช่
ก็ต้องมีคนจับตามองเป็นประเด็นเป็นธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่จริงมันก็ชินแล้วนะเพราะว่าคือก็มีข่าวด้วยกันแบบนี้มา
ใช่ใช่ <laughs>
นานมากนานมากๆแล้วด้วยใช่
ใช่ใช่ใช่ก็ค่อนข้างชินครับผม
อืม
หรือว่ากลัวกระแสหรือเปล่าถ้าเกิดว่าจะคู่กันจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็เปล่านะครับคือไม่ได้เกี่ยวมันขึ้นอยู่กับแค่แบบเรื่องความรู้สึกของเราสองคนมากกว่าแบบมันก็เป็นแค่พี่น้องกันตั้งแต่เริ่มทุกวันนี้มันก็ยังเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ไม่ค่ะ ค่ะ ใช่
ไม่สามารถพัฒนากันได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็เป็นแบบนี้ก็
ใช่ก็ดีแล้วใช่ครับใช่
มีความสุขดีแล้วค่ะ อ๋อ
พี่ไหว
หวั่นไหวไปไหมคะ
<laughs> วันไหววันนะ
วันไหววันไหวไหมด้วย
พี่ไหวดูแบบ
ไม่หรอกเวลามีคนมาเชียร์เราก็เฮเฮฮาฮาไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือแบบไม่ได้ว่าอ่อนไหวหรือหวั่นไหวอะไร
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ไม่ปิดโอกาสพัฒนาเนาะ
หรือพี่ไหว
ฮะ
ไม่ปิดโอกาสที่จะพัฒนา
คือไงดีอ่ะเวลาคนถามงี้มันตอบยากนิดนึงคือแบบเวลาคนถามถึงเรื่องอนาคตอะไรอย่างเงี้ยคืออนาคตมันก็เป็นเรื่องที่เราผมพูดจริงๆคือมันก็ไม่แน่นอนแต่ที่บอกว่าไม่แน่นอนไม่ได้แปลว่าวันนี้มันมีโอกาสคือ
ก็ ค่ะ คาดเดาไม่ได้ ค่ะ
แค่ไม่อยากว่าเดี๋ยววันนึงมันเกิดอะไรขึ้นแล้วแบบเรามาผิดคำพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่ทุกวันนี้เป็นพี่น้องกันไม่มีอะไรจริงๆครับผม
อืม ค่ะ
อืม
<laughs>
เจอแล้วครับผมเจอแว่นแล้วนะฮะ <laughs> เย้
เย้ ดีใจด้วยเพราะบ่นไม่หยุดเลย
ฮะ ทำแว่นตาหายมันเกิดเจอในถุงนี่แหละครับผม
ในถุงที่อยู่ที่บ้านแล้วเอาเข้าตู้เย็นไปแล้ว
ฮะ ครับผมเป็นถุงขนมเค้กที่มีคนให้มาวันนั้นครับก็
แสดงว่ามันไม่ได้หายไปไหนแต่แรก
ครับผม
<laughs>
มีอะไรคนใหม่ยังไงกันหรือยังคุยกับใคร
ฮะ
ใช่
ใหม่กันบ้างหรือยังคะ
หนูไม่มีค่ะโอ้โห
ต้องถามกี้ครับผมเรื่องนี้ต้องถามกี้นะฮะ
หนูไม่มีค่ะเขาดีกว่าเขาแบบมีแอบกิ๊กกักใครอยู่หรือ
ที่เสน่ห์แรงอ่ะมีคน มาจีบเหรอ
อ๋อกี้มีคนมาจีบเหรอฮะช่วงนี้
เปล่า ไม่มีเลยค่ะ
อันนี้คือเคลียร์กันเอง
อ๋อ
แล้วพี่บอยอะมีไหมพี่บอยมีไหม
ไม่มี <laughs> นายแอบไปจีบใครหรือเปล่า
ไม่มีไม่มี เฮ้ยมีแต่คนมาจีบเฮ้ยไม่ใช่
โอ๊ ย
ไม่มีไม่มีช่วงนี้ก็ปกติครับผมก็ของผมก็ยัง7 วันก็ทำงานหนักหน่วงเหมือนเดิมยังมีแต่เพื่อนครับช่วงนี้
กี้เหมือนกัน
เหมือนกันค่ะไม่มีใครมาจีบค่ะ
ครับผมฮะ
โอกาสเชียร์จาก100ถ้า100ให้คะแนนเท่าไหร่คะถ้าเชียร์เป็นไปได้
เชียร์ใครครับ
เชียร์คู่กันนะ
ตอนนี้ยังไม่มี <laughs> พี่แจ็คชงตลอดเลยนะครับ
โอ้ยยังไม่มีค่ะ
โอ้โหเป็นแก๊ง
ตรงแก่ด้วยค่ะ
ฮะ แต่ความจริงวันนี้ก็ต้อง
ชงเข้มเนี่ย
ยังไงดี วันนี้ขอบคุณพี่สื่อมวลชนด้วยนะครับผมที่สละเวลามาทำข่าวงานวันเกิดพวกเราแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่มางานวันเกิดด้วยรวมถึงใครก็ตามที่ไม่ได้มาแต่ว่ารอซื้อเสื้ออยู่นะครับก็
ขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคน ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราเปิดขายทางออนไลน์แน่นอนแต่ว่าจะหน
ค่ะผ่านอีเมล
ช่องทางไหนเดี๋ยวบอกอีกทีนึงแล้วก็
ค่ะ
เงินเนี่ยไม่ต้องกลัวพวกเราเอาไปทำบุญต่อแน่นอนก็อนุโมทนาบุญด้วย
ค่ะ จะเอาไป ในหลายๆที่กระจายไปในหลายๆที่ค่ะ
ครับผมอย่างของปีที่แล้วที่ว่ามีการขายเสื้ออีก 2,000 ตัวเนี่ยก็เงินยังเหลือเลยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาแจกแจงให้ฟังว่าเราเอาเงินไปบริจาคที่ไหนมาบ้าง
ค่ะ
มีถุงผ้าของพัดด้วยใช่ไหม
ใช
ใช่ครับมีถุงผ้าจากของพัด50
่
บาท
อันนี้คือยังไม่หมด1,000นี่ยังไม่หมดเนาะ
ใกล้ครับเหลือประมาณ 100 ตัว
เหลือประมาณ 100ตัวค่ะ
ครับผม
อ๋อแต่จะทำเพิ่มอีกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำเพิ่มครับก็เดี๋ยวมีคนสั่งเข้ามาแน่นอน
ทำเพิ่มใช่
อ๋ออะอยากให้การทำกิจกรรมในวันเกิดของเรากับแฟนคลับเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีกับดารายังไงบ้างว่าเออวันเกิดแล้วก็แบบมารวมตัวกับแฟนคลับทำกิจกรรมดีๆกันแบบนี้
ก็คือได้เจอทั้งแฟนคลับนะคะแล้วก็เราก็ได้มอบความสุขความสนุกบวกกับการทำบุญไปด้วยในตัวสนุกดีค่ะ
ครับ ครับผม ก็ดีนะผมว่ามันก็แบบ อย่างพวกเราอาจจะไม่ได้มีเวลาแล้วก็แบบเราเป็นแบบนักแสดงด้วยครับเรายังไม่ค่อยชินกับการจัดแฟนมีตติ้งเราคง
ค่ะ
ไม่ค่อยถนัดอะแต่เราถือโอกาสนี้แบบงานวันเกิดได้มาทำบุญด้วยกันแล้วก็มาพูดคุยกันแบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ เป็นแบบแนวครอบครัวมากกว่า
ให้พูดถึงแฟนคลับนิดนึงที่เขาแบบมาตามติดเรามาร่วมทำบุญด้วย
ค่ะ
ครับ
ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ เป็นกำลังใจให้กับเราถ้าไม่มีพวกเขาทุกคนก็คงไม่มีงานดีๆแบบนี้เกิดขึ้นนะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะที่สนับสนุน
ครับ ผมเหมือนกันนะฮะก็อย่างที่ผมเคยบอกไปบ่อยๆแบบว่านักแสดงก็อยู่คู่แฟนคลับนะครับผมเวลา มีคนมาคอยเชียร์ให้กำลังใจเราก็มีกำลังใจในการทำงานก็ขอบคุณที่คอยให้กำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจสนับสนุนด้วยกันตลอดมา
ค่ะแฟนคลับชงเข้มไหมคะ
ชงเข้มมากเลยครับผมประมาณ5ช้อนได้
โอ้ <laughs> แต่พี่แจ็คชงเข้มมากกว่าตอนนี้ <laughs> นักข่าวชงเข้มมาก